วิธีการสอนของผมการเป่าน้ำนะครับ หรือว่าการเป่าลมในน้ำ ส่วนมากผมจะเรียกว่าการเป่าน้ำนะครับ ง่ายดี การเป่าน้ำโดยวิธีการของผมครับ ก็จะมีอยู่สี่แบบ วิธีการเป่าน้ำนะครับ เป็นวิธีการที่สำคัญมากๆนะครับ ในการเรียนว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับ หากเป่าน้ำไม่ได้นะครับ ก็จะไม่สามารถเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำได้ขณะว่าย หรือมุดน้ำดำน้ำนี่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน้ำจะเข้าปากเข้าจมูกนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้น้ำไม่เข้าปากเข้าจมูก ก็คือเราต้องฝึกครับ ฝึกการเป่าน้ำนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการเป่าน้ำทางปากครับนะครับ เหมือนกับการเป่าลมออกมาทางปากนะครับ เหมือนกับเป่าเทียนวันเกิดนะครับ พอเป่าน้ำทางปากได้แล้ว ผมก็จะฝึกวิธีที่สองก็คือ การเป่าลมทางจมูกครับนะครับ เหมือนการสั่งขี้มูกนะครับ แต่ไม่เอาขี้มูกออกมานะ โดยสูดหายใจเข้าทางปากเหมือนกัน แต่เอาลมออกทางจมูกยาวๆนะครับ อยู่ในน้ำให้น้ำเป็นฟอง วิธีที่สามของผมก็คือ จังหวะที่เราดำน้ำลงไป เราจะเป่าออกทางปาก พอเราจะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ เราเป่าออกทางจมูก นี่คือวิธีที่สามครับ และยากขึ้นมาอีกครับ วิธีที่สี่นะครับ ของผมก็จะเป็นการเป่าน้ำทั้งทางปากกับจมูกพร้อมๆกันนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความชำนาญนะครับ ในการเป่าน้ำนะครับ ไม่ว่าน้ำจะเข้าทางปากหรือทางจมูก สามารถเป่ามันออกได้หมดครับ พอฝึกไปบ่อยๆนะครับ เด็กๆก็จะเกิดความชำนาญนะและเชี่ยวชาญนะครับ ทำให้น้ำที่จะเข้าปากหรือเข้าจมูกเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าได้หรือเข้าได้ยากนะครับ เพราะว่าเขาจะเกิดความชำนาญ และเขาก็จะเป่าน้ำได้ทั้งทางปากทางจมูกโดยอัตโนมัติ การเป่าน้ำนอกจากจะมุดน้ำดำน้ำได้แล้วนั้นนะครับ ผลการวิจัยยังระบุไว้ว่าการเป่าน้ำช่วยให้หายเหนื่อยเร็วขึ้นนะครับ ช่วยให้ปอดแข็งแรงนะครับ การฝึกว่ายน้ำนั้นเราสามารถฝึกเด็กๆได้จากที่บ้านครับ โดยใช้ขันหรือกะละมังในการฝึก เมื่อเขาฝึกได้ในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็จะเกิดความมั่นใจในการลงสระว่ายน้ำจริง และก็ง่ายต่อการเรียนการสอนว่ายน้ำครับ